ของกินนี่บ่กินมันก็เน่าพี่น้องเอ้ย ของเก่านั่นบ่เล่ามันก็ลืม ของบูดเน่าอย่ากิน คนหนักแผ่นดิน ตายบ่เน่า เว้าความเก่าเล่าผิดกัน ขันตีตังสัจจะมั่นเที่ยงพี่น้องเอ้ย อย่าได้เอียงเบี่ยงเลี้ยว ลวงล่อหลอกผู้ใด ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาฝากเช่นเคย ความหมายก็คือจงทำความอดทน อดกลั้น มีสัจจะมั่นคง อย่าได้คิด ลดเลี้ยวเกี่ยวไปหลอกใคร ก็คือสอนให้ รู้จักมีความซื่อสัตย์อดทน ความอดทนความซื่อสัตย์ก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติที่ดี ของเราเราท่านทั้งหลาย ถ้ามีสองตัวนี้ทำงานก็สำเร็จ มีแต่คนอยากจะช่วย เพราะว่ามันเป็นเครื่องหมายของการเต็มที่ ทำงานเต็มร้อยครับทำงานเต็มร้อย ซึ่ง คนเรานะมันจะเต็มร้อยเนี่ยมันก็แสนยากแสนลำบาก แล้วท่านก็เตือนอีกอย่างหนึ่งว่าสิ่งที่ดีๆที่อยู่ในใจเนี่ย ที่อยู่กับเราเนี่ย ถ้าเราไม่พูดถ้าเราไม่ใช้ถ้าเราออกไม่ออกมาพิจารณามันก็จะลืม เหมือนกับระบบการเรียนรู้นั่นแหละ หนึ่งก็คือรู้ สองก็คือเข้าใจสามก็คือลืม ถ้าไม่อยากลืมก็ต้องทบทวนแค่นี้สี่อย่าง ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์ซึ่งเป็นหลัก ในการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ตามทำยังไงทำสิ่งใดก็ตามสิ่งที่มันแฝง อยู่ในงานนั้นๆก็คือ ปัญญา ปัญญาที่สามารถเอาไปใช้ได้ พอไปเป็นแนวทางให้ตักเตือนตัวเอง ยามผิดยามพลาดได้ แล้วก็พยาบทนี้ท่านถึง บอกว่า ถ้า ข้อหนึ่งว่า คนนักดิน ตายบ่เน่าคำว่าตายไม่เน่าก็หมายความว่ากี่ปีกี่ชาติเขายังว่าเขายังพูด นินทาว่าร้ายอยู่อย่างนั้นไม่จบไม่สิ้น พูดขึ้นมาพูดอยู่อย่างนั้น เขาเรียกเรียกว่าตายไม่เน่า ตายไม่เน่าความดีก็เหมือนกัน ความดีถ้าเราทำดีก็ไม่เน่าเหมือนกัน แต่สองสิ่งนี้จะมีบริบทที่ แตกต่างกันในความหมาย แตกต่างกันยังไงก็คือระหว่างฝ่ายดีกับฝ่ายที่ไม่ดี แน่นอนละว่าฝ่ายดีเขาก็ต้องมีคน ยอมรับชื่นชมอะไรประมาณนี้เยอะแยะมากมาย ฝ่ายไม่ดีเขาอาจจะชื่นชมเหมือนกันแต่เป็นชื่นชมในทางที่เสียที่หาย ไม่ใช่ชื่นชมในทางที่เจริญนะครับคงจะฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ